วันนี้แม่อ้อมจะมาตัดเล็บน้องต่ายนะคะแม่อ้อมตัดไป อีคิวตัดไปสามตัวแล้วค่ะนี่ตัวที่4ตัดยากมากค่ะเล็บกระต่ายเนี่ยเพราะว่าจะค่อนข้างดิ้นแต่ละตัวแต่ละตัวนี่แล้วทีเนี้ยตาแม่อ้อมก็ไม่ค่อยดีมองไม่ค่อยเห็นนะคะ เดี๋ยวนะคะ คืออย่างบางตัวอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าขนของเขาเนี่ยนะคะเป็นสีอะไรเล็บเขาก็จะเป็นสีนั้น อย่างอีคิวเนี่ยขนก็เป็นสีดำแล้วทีนี้ตรงนี้เขาจะเป็นสีดำเพราะฉะนั้นมันจะดูยากมากแล้วเวลาตัดทีนึงนะคะก็ต้องคอยแบบตัดคือตัดเยอะไม่ได้อะแม่อ้อมเสียวเลือดออกเพราะว่า คือ เราต้องดูแค่ว่ามันที่หมอเขาบอกนะคะว่าแบบไม่ให้พ้นเนื้อมันนิดนึงค่อยตัดก็พอแล้วไม่ต้องตัดเข้าไปลึกอะค่ะเพราะว่ามันจะไปกิน เนี่ยเห็นไหมคะ <laughs> คิวคิวเฉยๆบ้างได้ไหมลูกแล้วแม่เดี๋ยวแม่ก็ลืมว่าหนูตัดเล็บหนูไปอันไหนแล้วปัดโธแม่ยิ่งขี้ลืมอยู่ด้วย นับนิ้วไม่ถูกนะลูก นะครับ คิวครับ คิวเฉยๆสิลูกอีคิวจะเป็นกระต่ายที่ค่อนข้าง ดีดดิ้นค่ะดีดดิ้นเก่งมาก แม่จับดูอันนี้มันไม่ยาวแม่ก็ไม่ตัดให้หนูเดี๋ยวดูสิลูกนิดนึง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 นะครับนิดเดียวนิดเดียว <laughs> ขาสั่น นิดเดียวลูกอ้าวอึพวงองุ่นอีกเดี๋ยวนะ มาให้แม่เช็ดอึพวงองุ่นก่อน อุพวงองุ่นคิวเนี่ยคิวไม่ยอมกินอึพวงองุ่นคิวเนี่ย เฉยๆค่ะเฉยๆค่ะนี่อึพวงองุ่นออกมา1 เม็ดนี่ นี่เห็นไหมเนี่ยอึพวงองุ่นเนี่ยแม่ให้คิวกินข้าวเยอะก็อย่างเงี้ย เดี๋ยวต้องพาไปล้างค่ะ เพราะว่าเวลาให้อาหารอย่างที่แม่อ้อมบอกว่าให้อาหารเยอะก็ไม่ได้ให้อาหารเยอะเขาก็จะกินแล้วก็จะมีอึพวงองุ่นเดี๋ยวแม่ต้องพาอีคิวไปล้าง เดี๋ยวนะคะ เนี่ยงอแล้วเห็นไหมลูกคิวคิวเฉยๆได้ไหมคะลูกเล็บมันงอแล้วนะคะลูกเดี๋ยวแม่พาไปล้างก้น เนี่ยค่ะสังคายนาเล็บเนี่ยมองก็ไม่ค่อยจะเห็นเพราะว่ามันมืดแล้วตาก็ไม่ค่อยจะดีใส่แว่นแล้วนะคะก็ยังไม่ใช่ว่ามันจะเห็นชัดนะคะ แม่อ้อมว่าจะต้องไปตัดแว่นใหม่แล้วเพราะแว่นอันนี้รู้สึกมันจะ คือจะ200แล้วอะตอนนี้น่าจะ200ละแว่นอันนี้แค่150อะ มาเท้าก่อนเนี่ยก้นเลอะเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เท้า คืออย่างที่โรงพยาบาลเขาตัดเนี่ยเขาจะมีคนจับคนนึงแล้วก็คนตัดคนนึงเนี่ยค่ะแต่ถ้าเราตัดเองมันก็จะยากหน่อยนึงเพราะว่ามันจะดีดดิ้นกันกระต่ายก็เป็นแบบนี้ค่ะรู้อยู่ว่า มันไม่ได้เหมือน ดีดเก่งมากมันไม่ได้เหมือนสัตว์ชนิดอื่นที่แบบว่าแต่ก็อีกนะคะบางทีคนตัดเป็นมันก็ไม่เป็นไรอ่ะ แม่อ้อมเขาตัดคือก็เลี้ยงมา 7-8 ปีก็อย่างเงี้ยค่ะ คืนนี้เมื่อก่อนเนี้ยคือจะตัดเข้าไปลึกไงทำให้ลูกเลือดออกแล้วแบบว่าจะกลัวมากเดี๋ยวนี้ก็เลยไม่กล้าตัดลึกมากตัดแค่พอประมาณ นะคะ เหลืออีก แม่อ้อมเหลืออีก3ตัวนะคะที่จะต้องตัดเล็บ พาอีคิวไปล้างก้นแล้วค่ะอึพวงองุ่นเนื่องจากว่าอึพวงองุ่นเนี่ยเพราะว่าบางทีให้เขากินอาหารเยอะเกินไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะแบบอิ่มแล้วเขาก็จะไม่กินอึพวงองุ่นเพราะว่าอึพวงองุ่นเนี่ยเป็นเขาเรียกว่า มันกินแล้วมันจะดีอะนะเพราะว่ามันจะมีพวก อะไรอะจุลินทรีย์หรือไงอะโอ้แม่อ้อมก็รู้แต่ว่ามันดีอะนะแต่ว่าไม่ได้ไปศึกษาอะไรมากมายก็คือรู้แต่ว่าคือช่วยให้ระบบย่อยดีขึ้นเพราะว่าเขาต้องกินเข้าไปถ้าเขาไม่กินมันจะไม่ดี นินจานินจาอยู่เฉยๆนะลูกนะเพราะว่าเนี่ยอย่างเนี่ย นินจาในเล็บก็จะเป็นสีขาวแต่เห็นแต่แบบตัดลึกไม่ได้เลยเพราะว่าเห็นเลยว่ามันจะมีแบบ คือมันจะมีไอ้ที่เป็นสีชมพูเนี่ยคือเห็นเลยว่าเป็นใกล้กับไอ้ตัวเส้นเลือดเขาอะถ้าตัดเข้าไปนี่เลือดพุ่งเลยนะคะจะอันตรายมากเพราะฉะนั้นเวลาตัดเนี่ยมันก็ต้องแบบ เล็งกันเหมือนกันแม่อ้อมคิดว่าตัดเล็บกระต่ายตัดเล็บหมาอะไรเงี้ยมันก็เหมือนเหมือนกันละค่ะหรือตัดเล็บแมวมันก็เหมือนเหมือนกัน ตัดก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ขนยาวมาปิดแล้วแม่อ้อมก็มองไม่เห็นเรื่องของเรื่องคือมันมองไม่เห็นค่ะเพราะขนมันปิดนะแล้วตาก็ไม่ดีอย่างที่บอกอะ เวลาตัดลูกทิ้งเนี่ย ก็เสียวๆเหมือนกัน แต่ก็ต้องตัดอะค่ะ นี่แม่ตัดแค่นิดเดียวเองจ้า เฉยๆนะลูกนินจานินจาเขาจะเป็นกระต่ายสีขาวเพราะฉะนั้นเล็บมันจะเห็นง่ายนะคะว่ามันเป็นสีอะไร ใกล้เส้นเลือดไหมมันจะเห็นง่าย โอ้ยจด จ้า <laughs> แล้วเดี๋ยวแม่ก็จำเล็บไม่ได้หรอกลูกว่าเล็บไหนปะโถ <laughs> ดูเฉยๆสิลูกนี่ เดี๋ยวแม่ก็จำเล็บไม่ได้กันพอดีเนี่ยเล็บนี้ตัดแล้วเห็นไหม แม่ยิ่งจำเล็บไม่ค่อยจะได้อยู่ด้วยนะว่าตัด1 2 3ไปแล้วเนี่ยจาน จะดิ้นทำไม โอเค เรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็เหลือเท้าแล้วลูกเฉยๆบ้างสิครับ เนี่ย ยาวหมดแล้วเนี่ย ไม่มีเวลาเลยเพิ่งจะได้วันนี้เพิ่งจะได้สังคายนาลูกเพราะว่าปกติก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านนี้นะไปไหนตอนไหน เยอะแยะนะ นี่ได้สังคายนาลูกหน่อยนึงก็ค่อยยังชั่วหน่อยค่ะเพราะเล็บยาวมากแล้วก็ขนอีกแม่อ้อมเพิ่งจะหวีขนไปเมื่อคืนนี้มั้งเมื่อคืนนี้แม่อ้อมหวีขนอยู่แต่หวีแบบว่าไม่ได้ละเอียดละออค่ะต้องเอาออกบ้างเพราะว่าขนเยอะก็เดี๋ยวเขาเลียเข้าไปก็มีปัญหาอีกเนี่ยจาเนี่ย เล็บยาวมากเลยลูก นินจาเสร็จแล้วค่ะ ก๊วยแจ๋งเฉยๆสิลูก ถีบเก่งมากเลย คือกระต่ายที่แม่อ้อมต้องตัดเล็บเองเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเรื่องของเรื่องคืออุ้ยก๊วยเจ๋งปัดโถ ทำไมมันดิ้นเก่งขนาดนี้เนี่ยเฉยๆได้ไหมต้องหนีบไหมเนี่ย เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ ก็คือเป็นกระต่ายที่แม่อ้อมไม่ค่อยได้พาไปหาหมอ <laughs> ดูสิคะว่ามันตัดง่ายไหมล่ะเห็นไหมล่ะแต่ละตัวเฉยๆได้ไหมครับเจ๋งเจ๋ง ตกใจเลยแม่ตกใจเลย เฉยๆสิลูก หมาเจ๋งนี่ เฉยๆเดี๋ยวแม่จำเล็บไม่ได้อีกเล็บเจ๋งยิ่งเป็นสีนี้อยู่ลูกแล้วเดี๋ยวแม่ก็มองไม่เห็น ดูสิเนี่ยคือขนมันจะเยอะไงคะแล้วมันจะต้องไปแหวก <laughs> มันจะต้องไปแหวกเนี่ย แม่อ้อมก็จะส่องให้ดูชัดๆก็ส่องลำบากเนี่ยขนมันเยอะ เนี่ยเห็นไหมคะจับยากมาก ก๋วยเจ๋งแล้วแม่จะตัดเสร็จไหมวันนี้ นี่แล้วแม่จำได้ไหมเนี่ยเล็บนี้เล็บนี้ไม่ได้ตัดเพิ่งตัดไปเล็บเดียวจะเป็นจะตายแล้วนะ <laughs> ก๋วยเจ๋ง แม่จะตัดให้เจ๋งได้ไหมเนี่ยแม่ถามเจ๋งเนี่ยเฉยๆได้ไหมลูก ทำไมเจ๋งตัดยากขนาดนี้เนี่ย แม่ยิ่งมองไม่เห็นอยู่มันเป็นสีดำๆนะลูกนะเห็นละแหลมเลยเพราะว่าก๋วยเจ๋งไม่ได้ไปหาหมอ2 เดือนแล้วแม่อ้อมไม่ได้พาไป <laughs> แพนต้าล่ะเพิ่งจะตัดมากับหมูหวานมารู้แม่อ้อมเพิ่งตัดไป นอกนั้นตัวอื่นก็ไม่ได้ค่อยได้ตัดไงเพราะว่าเขาไม่ได้ค่อยได้ไปหาหมอถ้าไปหาหมอแม่อ้อมจะให้หมอตัดให้แม่อ้อมจะไม่ตัดเอง เพราะว่าหมอก็จะจับคนนึงตัดคนนึงมันก็จะเร็วแล้วก็จะง่ายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะที่เขาจะสว่างมากมันจะมองเห็นชัดไงมันไม่เหมือนของแม่อ้อมที่มันมองไม่ชัดเพราะฉะนั้นเวลาตัดก็ต้องระวังจริงๆคือตัดข้างนอกอาจจะดีมากเลยถ้าตัดข้างนอกนี้ข้างนอกก็อากาศร้อนหรือเกินหัวเจ๋งเล็บเจ๋งยาวมากเลยลูกแสดงว่าคราวที่แล้วที่ไปหาหมอเขาไม่ได้ตัดให้เจ๋งเนี่ย เนี่ยเขาไม่ได้ตัดเล็บให้เจ๋งอ่ะ ใช่ไหมลูกฮะเฉยๆได้ไหมครับก็เจ๋งเขาไม่ได้ตัดให้เจ๋งอ่ะเนี่ยมันยาวเยอะจริงเว้ยเลยลูกเอ้ย แต่เล็บเจ๋งมัน เล็บมันคือเล็บเจ๋งอะเป็นเล็บที่เล็กๆอ่ะมันก็เลยตัดง่ายหน่อยนึงอ่ะโอเคเหลือเท้าอย่างเดียวแล้วลูก อย่าดิ้นจะเป็นจะตายให้ได้แม่ตัดเล็บทีนึงเนี่ย ก็จริงๆจริงๆแล้วอะนะคะ คือถ้าเรามองไม่ค่อยเห็นอะเราอ้อมแม่อ้อมจะไม่กล้าตัดเยอะเนี่ยกูเจ๋งเล็บยาวมากเลยอะ กลัวค่ะกลัวกัดอีกแล้วจะกัดไปถึงไหนเนี่ย ขยันกัดจริงๆแม่เนี่ยไม่รู้เป็นอะไรลูกเนี่ย แล้วอีกข้างเดียวแล้วลูกก็นี่แม่อ้อมก็เสร็จแล้วล่ะค่ะก็ตัดไปแค่1 2 3 4 5 6ตัวค่ะ6ตัว เพราะว่า3ตัวตัดแล้ว มันต้องหมั่นดูแต่ของ หมาของหลบฝนนะแม่อ้อมไม่กล้าตัดค่ะเพราะว่าหลบฝน คือจริงๆแล้วกรรไกรใหญ่มีไหมมีแต่ว่าไม่กล้าตัดเพราะว่ายังไม่เคยตัดเล็บหมาน่ะไม่กล้าตัด <laughs> เฉยเป็นไหมเนี่ย เดี๋ยวแม่ตัดเล็บสุดท้ายแล้วนะคะ